สวัสดีครับ
วันนี้โนมันมาช่วยทำสวน ห้องใต้ดินนอกบ้านนิดรกมาก คือเยอะไปหมดเลย ช่วงหน้าหนาวเนาะมีอะไรก็ยัดยัดยัด นี่เลยนิดให้โนแมนเขาช่วยพรวนดิน โนแมนเขาใช้เครื่องนะคะ เพราะว่าถ้าใช้มือเนี่ย ใช้เวลานานแล้วก็เจ็บมือด้วย ตัวนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าใครให้มา ลืมไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นปลาก็ได้ แล้วก็พรวนลึกด้วยนะเนี่ย คือทรายเนี่ยร่วนเลยนะคะ ผสมกับดินที่เราซื้อมา แล้วก็พวกกระถางตรงเนี้ยนิดก็เอาออกนะ เอามาผสมกันตรงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเอาใส่กระถางแล้วก็ปลูกใหม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโนแมนเขาจะทำให้หรือเปล่า เพราะว่ากระถางเก่าก็เริ่มเก่าแล้วนะคะ อาจจะมีรอยแตกแล้วด้วย ไม่แน่อาจจะต้องไปซื้อใหม่ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ โนแมนเขาพักยกนะคะ เข้าไปในบ้าน อีกไม่นานก็เข้าฤดูใบไม้ผลิ สวนนิดก็โล่งๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ ตรงนี้ก็จะมีดินเก่า สำหรับปลูกดอกไม้แล้วก็ผัก สายยาง ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะ พวกใบไม้ใบหญ้านะคะ ฟืนของเราก็ใช้เยอะเลยนะปีนี้ หมดไปแบบ โอ้โห เกินครึ่งนะคะ ดีที่ฟรีนะ ป๊าเอามาให้ ล็อตหน้าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ อาจจะต้องซื้อ พาชมสวนนิดนึง วันนี้นิดมีข่าวร้ายมาบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งเมาท์มอยกัน ดูกระถางสตรอเบอรี่นิด ไม่มีเวลานะ หรือว่ามีเวลาแต่ขี้เกียจ ดูสิ ใบแห้งๆเยอะ นี่จะเป็นต้นลูกพีช โชคดีนะไม่ตาย ต้นละน่าจะประมาณสัก สามสิบยูโรนะ ถ้านิดจำไม่ผิด สามสิบสี่สิบยูโรนะคะ ประมาณนี้ นี่จะเป็นต้นลูกแพร ปีนี้จะได้กินไหม ปีที่แล้วก็ไม่ได้กิน พวกหนอน พวกแมลงมากินก่อน ไม่ค่อยมีเวลาเข้าสวน ต้นโรสมารีนิดว่าจะเปลี่ยนใหม่นะปีนี้ เพราะว่าเขาพุ่มใหญ่เกิน จะไปหาต้นเล็กๆมาใส่ นี่ก็ต้นดอกไม้ อีกไม่นานก็ผลิ โอ๊ย เต่าคอขาด ตายแล้วเดี๋ยวไปทิ้งเลย ไม่ดี พาชมสวน มุมเล็กๆ ไปค่ะ ไปนั่งเมามอยกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นิดมีข่าวร้ายมาบอกนะคะ จะว่าร้ายก็ ก็ยังไม่ร้ายซะทีเดียวนะ เราก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ เพราะว่า คืออย่างที่เห็นนะว่าอากาศดีมากแดดดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยสิบแปด องศา นิดนั่งเนี่ยแขนนิดเริ่มร้อนแล้วนะ แต่ว่าลมเย็นนิดนึงนะคะ นิดก็เลยจะต้องเอ่อใส่เสื้อคลุม เป็นเพราะว่าเราเนี่ยปล่อย Lizzy ออกจากบ้าน คือเราฝึก Lizzy ทุกวันเลยนะ วันหนึ่งแบบ สิบ นาที ยี่สิบ นาที บางครั้งก็กับน้องฟิโอน่า บางครั้งก็กับนิดบ้าง กับซาร่าอะไรอย่างเงี้ย คือเราสลับกันนะคะ ใครว่างก็พา Lizzy ออกมานอกบ้าน Lizzy ก็ค่อยๆละเอ่อเดินมาตรงนั้นตรงนี้ดมกลิ่น เริ่มเล่นจากที่แบบ วิ่งหลบใต้โซฟา ก็ค่อยๆยืนอยู่ตรงหน้าประตู แล้วค่อยๆลงบันได คือแต่ละครั้งเนี่ยก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมีวันหนึ่งนะคะ เมื่อหกวันที่แล้ว โนแมนเขาก็เปิดประตูให้ Lizzy เดินเข้าเดินออกทั้งวันเลยนะ แล้วพอตกค่ำประมาณสี่ทุ่ม Lizzy เขาก็เดินแบบเดินวนรอบหน้าต่าง เดินวนรอบประตูแบบอยากจะออกมาก อยากจะออกจากบ้าน นิดกับโนแมนก็มองหน้ากันแบบผู้สงสารนะสงสารมากเลย คือเขาอาจจะแบบอยากจะไปจับหนูอยากจะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะ วันนั้นทั้งวันเนี่ยโนแมนเขาก็แบบเรียก Lizzy Lizzy ก็เข้าบ้านนะ เรียก Lizzy Lizzy หาว่า Lizzy อยู่ไหนอยู่หน้าบ้าน พอได้ยินปุ๊บเขาก็รีบวิ่งมาแล้วก็เข้าบ้าน เราก็ไม่คิดว่า Lizzy จะออกไปนานขนาดนั้นนะคะ พอตกสี่ทุ่มอย่างที่บอกเนาะเราก็มองหน้ากันคุยกันแล้วก็ โอเค เปิดประตูให้ Lizzy ออกไปก็ได้ แล้วพอ Lizzy ออกไปเนี่ย Lizzy ก็ไม่กลับมาเลยนะคะ ทั้งคืนโนแมนเชื่อไหมว่าโนแมนเปิดประตูหนาวทั้งคืนนะ แล้วก็นอนอยู่ตรงโซฟาก่อไฟให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเปิดประตูไว้ทั้งคืนเลยนะรอให้ Lizzy เข้าบ้าน Lizzy ก็ไม่มานะคะ แล้วเราก็ตั้งความหวังไว้ว่าเออพรุ่งนี้อาจจะมาพรุ่งนี้อาจจะมา จนตอนนี้เนี่ยเข้าหกวันแล้ว Lizzy ก็ไม่มาสักที เราก็เลยคิดว่า Lizzy เนี่ยน่าจะแบบไม่กลับมาแล้วแหละ คือคงไปแล้วไปเลยอะแต่ว่าอย่างที่นิดบอกว่าเรามีความหวังนิดนึง
Unter dir.
แต่ว่าแมวตัวอื่นมาแทนนะ
Weißt du, wo die war?
หืม
Im Keller war sie.
เอ้ย so schnell
Hey.
ตัวใหญ่มากเลย
Oh, ist die fett, Alter.
ตามไปที่ครั้ง อุ้มได้ไหมเนี่ย จะกัดไหมเนี่ย โอ้ยไปแล้วตัวอ้วนมาก
Alter, ist die
แมวอ้วนมาก
fett.
เห็นไหม
Hey. Hier was zu essen.
เนี่ยโนแมนก็เอาอาหารวางไว้ให้ Lizzy กินนะ เดี๋ยวนิดขยับ โอ้ยดูสิตัวอ้วนจัง เลย
Oh mein Gott.
เผื่อว่า Lizzy เขาจะกลับบ้านนะ นี่ก็เนี่ยเอาอาหารแห้งมาวางไว้ให้ ไม่เห็นเลยนะคะ อิ่มหนำสำราญอ้วนจริงๆดูสิ เปรียบเทียบกับ Lizzy นี่ผอมมาก กินไหม
Nee, die, oh, du brauchst nicht mehr essen, Alter.
<laughs> ไม่กิน อ๋อ ดูสิ ดูสิโอ้ยไม่กลัวด้วยนะ เอ่อ ความหวังของนิดนะคะก็คือเราก็รอรอให้หมอรอให้เอ่อคนที่เก็บแมวได้เนี่ยโทรมาว่าเอ่อเจอ Lizzy นะหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเจอเป็นหรือเจอจากลากันนะคะก็ขอให้เจอ Lizzy แล้วกัน เราอยู่กับ Lizzy ประมาณสองเดือนนิดๆก็ถือว่ามีความสัมพันธ์กันเยอะนะเราเล่นกันเรากอดกันเราแบบ คือ สองสาม วันแรกเนี่ย Lizzy นอนบนเตียงเราเลยนะพอหลังๆโนแมนเอาที่นอนเขามาวางไว้ให้ตรงหัวมุมในห้องนอนนิดนะคะเขาก็มานอนในนั้นทุกวันเลยนะมานอนกับเรานะคะแต่ว่าจะไม่นอนบนเตียงเรานะเขาจะไปนอนที่ของเขาทุกวันน่ะคืออยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นเดือนๆน่ะแล้วอยู่ๆพอเราปล่อยเขาไปเราไม่คิดว่าเขาจะไปแล้วเราไปเลยอ่ะ ก็รอนะคะหวังว่าเขาจะกลับมาแหละตอนนี้ก็น้องซาร่านี่นั่งร้องไห้อ่ะนั่งเฝ้าประตู <laughs> ตรงเนี้ยแล้วก็แบบ คือร้องไห้อ่ะนั่งมองหน้าต่างมองว่าทำไมแม่ถึงให้ Lizzy ออกจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เราปล่อย Lizzy เนี่ยคือน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าไม่รู้นะเรามาบอกเอาตอนรุ่งเช้าตอนที่เด็กๆไม่เห็น Lizzy แล้วนะคะ <sighs> เศร้าอ่ะทำยังไงดีคือร้องไห้เลยนะนี่ก็ร้องไห้นะคะแต่ว่าเป็นแค่ ช่วงแรกเท่านั้นเป็นวันแรกๆคือแบบ ตื่นมาจะต้องเตรียมล้างกระปุกอาหารให้ Lizzy แล้วอ่ะคือทุกอย่างเราจะต้องแบบคือมี Lizzy อยู่ในหัวตอนนี้ Lizzy ไม่อยู่เราก็คิดว่า Lizzy ทำอะไร Lizzy อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยคือมันไม่ชินเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะก็ต้องทำใจทำใจแล้วก็ นิดกับโน้ตมันก็คุยกันว่าถ้าสามเดือน ถ้าสามเดือนแล้วไม่มีคนติดต่อมาหรือว่า Lizzy ไม่กลับมาเนี่ย โหพูดแล้วจะร้องไห้นะถ้าเรารอจนถึงวันนั้นแล้ว Lizzy ไม่กลับมาเนี่ย เราจะไปหาลูกแมวแทนนะคะก็คือเป็นลูกแมวที่หย่านมแม่แล้วนั่นเองเราจะต้องเอาแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นแมวบ้านให้ดีที่สุดนะเพราะว่า Lizzy เนี่ยเป็นแมวที่เขาเลี้ยงนอกบ้านเป็นแมวที่เอ่อบ้านนั้นน่ะเขามีแบบทำไร่ไถนาแล้วลูกแมวน่ะเกิดข้างนอกบ้านด้วยซ้ำนะคือเจ้าของนี่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเอ่อแมวของเขามีลูกนะคะมาเจอก็ตอนหลังอะตอนที่แบบเอ่อเป็นเดือนแล้วเขาว่าแบบนั้นนะคะแล้ว Lizzy เนี่ยเหมือนอาจจะชินข้างนอกด้วยตอนแรกๆเขากลัวนะเขาไม่ยอมออกจากบ้านเลยนะคะพอตอนหลังๆเนี่ยอย่างที่นิดบอกว่านิดอยากจะให้เขาเป็นแมวที่แบบ ออกไปนอกบ้านก็ได้หรือว่าอยู่ในบ้านก็ได้ไม่อยากขังเขาไว้ในบ้านแล้วสรุปเนี่ย Lizzy ก็ไม่กลับมาอย่างที่บอก <laughs> เสียง เอ่อชไลนารายนะแถวบ้านนี้เขาจะมีเอ่อ ที่ตัดไม้อยู่นะคะเป็นแบบ พวกแกะสลักไม้ทำไม้อะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับไม้ต่างๆก็อาจจะได้ยินเสียงนะคะ อืม ตอนนี้นี่ก็เลยแบบอึ้งอ่ะคือไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะคะอย่างที่บอกว่า Lizzy ไม่อยู่กับเราแล้วถ้าเรารอไปประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้ว Lizzy ไม่กลับเนี่ยยังไงก็ต้องหาแมวมาทดแทนให้น้องซาร่านะเพราะน้องซาร่าเนี่ยรักมากอะรัก Lizzy มากทั้งโอทั้งอุ้มทั้งกอดอุ้มเหมือนคนเลยอะอุ้มเหมือน Lizzy เป็นคนเลยนะคะน้องซาร่าทำแบบนั้น นิดเอากาแฟมานั่งจิบด้วย อืมอ๋อชื่นใจอะ่ะ คือบรรยากาศดีมากวันนี้แดดดีจริงๆ อาทิตย์หน้าแดดดีนะคะ แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ไม่แน่ใจว่าจะออกจากบ้านได้หรือเปล่า เนี่ยเวลาช่วง Frühlings หรือว่าใกล้ๆเข้าหน้า Frühlings นะ นิดก็จะออกมานั่งเล่นนอกบ้านแบบเนี้ย อากาศฟินสบาย บางครั้งก็นอนปูเตียงแล้วก็นอนตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าช่วงหน้าร้อนจริงๆ นอนไม่ค่อยได้นะ ร้อนเกิน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นิดมาพูดคุยถึง Lizzy คิดอยู่นะว่าจะเล่าตอนไหนดีเผื่อ Lizzy เขากลับมา แต่ว่านิดว่านิดมั่นใจนะว่า Lizzy เขาคงไม่กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็น้อยคนนะที่เขาเจอแมวแล้วเขาจะพาแมวไปหาหมอหรือว่าพาแมวไปเช็คว่าเออแมวตัวนี้เป็นของใคร แล้ว Lizzy เป็นแมวที่ขี้กลัว ถ้าเขาได้ยินอะไรที่เขากลัวเนี่ยเขาคงจะไม่ออกมาจากจุดจุดนั้น ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะอยู่ยังไงอยู่ที่ไหน คือคิดไม่ออกเลยนะคะ แต่ว่าพวกน้ำพวกอาหารนี่คิดว่าเขาไม่อดนะ Lizzy เนี่ยเขาก็คงแบบเป็นแมวที่น่าจะหาหนูหาสัตว์อะไรกินได้ แล้วก็เอ่อบ้านนิดเนี่ยจะมีลำธารอยู่นะคะ แบบรอบเลยนะ เขาสามารถเดินไปกินได้นะคะ นี่คิดว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Lizzy นะ พวกอาหารการกินนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะถูกรถชนด้วย เพราะว่าจะมีเด็กเล็กเล่นอยู่ เขาจะมีของเล่นวางไว้เลยนะ ว่าเออตรงนี้มีเด็กเล็กนะ เด็กอาจจะวิ่งมาตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ย หรือไม่ก็เป็นแมวเป็นสัตว์นะคะ เขาจะขับช้ามาก เขาเรียกว่า Schrittgeschwindigkeit ก็คือค่อยๆให้รถไหลไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่รถเร็วหน่อยก็แบบไกลอยู่นะ ไกลอยู่อาจจะได้ยินเสียงบ้างนะคะ ประมาณสักถ้ามองด้วยสายตาประมาณสักเจ็ดแปดร้อยเมตร Lizzy อาจจะไปตรงนั้น แต่ว่ามันก็เป็นทางเส้นเล็กมาก ซึ่งรถเนี่ยขับไม่เกิน อืม ไม่เกินห้าสิบนะ เพราะว่าเป็นทางในหมู่บ้านนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เรื่องรถชนนะคะ แล้วอย่างแมวนะเขาเร็วอยู่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนี่ไม่ค่อยเห็นแมวตายข้างถนนนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกเอ่อกวางมากกว่าที่เคยเห็นนะคะ ออกข่าวเห็นกับตาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกกวาง แต่ว่าแมวเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะ โอ๊ยพูดแล้วเศร้าจังเลยอะ หวังว่านะคะ หวังว่าจะมีคนโทรมาแล้วบอกให้ไปรับ Lizzy ก็จะรอ อย่างที่นิดบอกนะ ถึงแม้ว่า สามสี่ เดือนผ่านไปแล้ว แล้วเราไปเอาแมวตัวใหม่มา เพราะว่าเราซื้อของมาครบแล้วนะคะ แล้วเราก็มีอยู่นี่เยอะ อาหารการกินอะไรเงี้ยของ Lizzy ก็พร้อม เราก็สามารถเอาแมวตัวใหม่มาได้ แล้วถ้าบังเอิญมีคนเอา Lizzy มาให้เราตอนที่แบบผ่านไป หก เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถเลี้ยงแมวได้ สอง ตัวก็ถือว่าเลี้ยงได้นะ เราให้ Lizzy ออกจากบ้านเป็นเพราะว่า Lizzy เขากำลังติดสัด เขาอยากมีเพศสัมพันธ์ เราก็เลยปล่อยให้ Lizzy ไปหาแฟน แล้วเผื่อว่า Lizzy กลับมาแล้ว Lizzy เขาจะมีน้องมาด้วย คือเราตั้งใจแบบนั้นนะคะ เราอยากให้ Lizzy ท้องก่อนหนึ่งครั้ง แล้วเราถึงจะทำหมันให้ Lizzy นี่คือสิ่งที่นิดกับโนแมนคุยกัน แล้วก็ต้องการ อยากให้เด็กๆเห็นวิธีการที่แบบแมวเขาท้องนะ แมวเขามีลูกนะ แมวเขามีน้องอะไรอย่างเงี้ย เราอยากอยู่กับเขาแบบนั้นเลยจริงๆนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องทำใจ เนาะ โอเคนะคะ เรื่อง Lizzy ก็ไม่มีอะไรเยอะนะ วันนี้นิดมาเมาท์มอย แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็เขียนมาถามได้นะ พูดคุยเมาท์มอยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ